รีวิว Trackky ป้ายชื่ออัจฉริยะค่ะ หาน้องไม่เจอหรอคะ กดที่เครื่องมือถือที่ปุ่มนี้ จากนั้น Trackky ก็จะส่งเสียง
ขอยืมหน่อยนะ อย่าเพิ่ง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 แม่ขอยืมหน่อย แม่ไม่รู้มือถือหายไปไหนนะ
หามือถือไม่เจอหรอคะ กดที่ Trackky มือถือก็จะส่งเสียง
เราสามารถตั้งค่า Anti Loss เพื่อให้ Trackky เตือนเวลาที่สัญญาณบลูทูธขาดหาย คือมือถือและสัญญาณบลูทูธจะมีระยะประมาณ 25 เมตร อันนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งกีดขวางอุปสรรคด้วยนะคะ
ให้เรารีบไปหาน้อง เราสามารถเช็คตำแหน่งพิกัด GPS สุดท้ายได้
มีบริการหลังการขาย มีวิดีโอสาธิตการติดตั้ง การเปลี่ยนถ่าน กรณีเกิดปัญหา มี Troubleshoot การแก้ปัญหาเบื้องต้นออนไลน์ด้วยนะคะ